สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่อง กิจกรรมครบรอบสองปีของ FIFA ครับแล้วก็ ตอนนี้มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเว็บปลอมครับ คนนี่โดนโดนรหัสรหัสไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเตือนภัยเรื่องนี้ด้วยครับว่าให้ระวังดีๆให้ดูดีครับเว็บเว็บปลอมเนี่ยมันเนี่ยมันชอบมีคนมาโพสต์แบบเนี้ยเนี่ยมาโพสต์ตรงคอมเมนต์เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยของปลอมแบบเนี้ยคือปลอมแน่นอนดูได้เลยเว็บมันอะไรก็ไม่รู้ว่าภาษาหรือว่า เอช ที ที พี ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่อะไรก็ไม่รู้มันมั่วๆอันนี้ตัวอย่างนี้คือเว็บจริงครับเดี๋ยวเราจะมาลองรับ รับรับให้ดูครับนี่อันนี้วิธีการเช็คกันไหนว่าเว็บจริงเว็บปลอมง่ายๆครับเราลองใส่มั่วๆเห็นว่าถ้าเกิดเป็นของจริงเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยว่ารหัสไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดของปลอมเป็นยังไงครับมาดูว่าของปลอมมันเป็นยังไง เนี่ยดูดิ แบบตัดแปะได้แบบปัญญาอ่อนมากคลิกกิจกรรมครบรอบสองปีดูนี่ดูโคตรเกรียนมีรหัสผ่านชั้นสองเลยนะไอ้สัตว์เอ้ยคุณเกรียนไปไหนเนี่ยคุณกลัวเข้าไม่ได้ไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเราใส่มั่วๆมานะครับ ห้องได้ห้องได้ ดูใส่มั่วๆไปเดี๋ยวดูนะ เอ้าผิดพลาดเลเวลตัวละครไม่ถึงค่ะไอสัตว์ไม่ถึงพ่อมึงดิไอ้ที่จริงมันเอารหัสเราไปแล้วนะครับสมมติเราใส่ถูกไปอย่างเงี้ยเรื่องจริงใครเขาจะมาขอมาขอ ไอ ดี ขั้นสองมึงบ้าป่ะ จี เอ็ม เชี่ยอะไรมาขอมาขอรหัสขั้นสอง แต่เอ้ยเนี่ยของปลอมดูก็รู้แล้วแหละการตัดแปะแบบวอลเปเปอร์ข้างหลังมันรู้เลยว่ามันปัญญาอ่อนมากดูสมัครคลิกไม่ได้ด้วยนะดาวน์โหลดให้เอามาแปะโคตรเกรียนเลยเนี่ยดูอย่างเงี้ยแต่เอ้ย สัตว์แบนไอ้นี่มันไม่ได้ เกรียนมากครับ ระวังให้ดีนะเนี่ยดูดิมีคนขนาดขนาดมันทำอย่างนี้ก็ยังมีคนโดนอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ทันแล้วกูโดนแฮ็กไปแล้ว เล่นมาต้องนานโดนไปฉลองห้องเนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็นเนาะน้องใจเย็น ทำเยอะไม่ดีแล้วเนาะเนี่ยนี่คือเกมที่อะไรเงี้ยเนี่ยไม่ว่าก็ไม่ได้นะเราต้องดูให้ดีๆดิช่วยผมทีครับทำไมมันโดนเยอะจังวะ กูเคยโดนไปแล้ว โดนไปอีกเห็นปะเนี่ยเจอของปลอมทำไงผมโดนเรียบร้อยเนี่ยผมว่าก็ควรระวังให้ดีครับเนี่ยเว็บเว็บจริงเว็บจริงมาคงไม่ไม่มาขอ ไอ ดี ขั้นสองแน่นอนเนี่ยคือเว็บจริงอ่ะผมลองใส่รหัสเป็นนะ เออแล้วพอเราใส่รหัสเสร็จเนี่ยมันก็มีให้เลือกเลือกผู้จัดการนะครับ เนี่ยเป็นของจริงมันจะเป็นอย่างนี้ เราใส่รหัสถูกไปแล้วเนี่ยเห็นป่ะไอ้ข้างบนเนี่ยแถบข้างบนเนี่ยคลิกได้หมดเลยไม่เหมือนไอ้เช่นนี้คลิกก็ไม่ได้แม่งก็เกลียนเลยแม่งเป็นรูปภาพไปเฉย อ่านี่เราก็คลิกชื่อผู้จัดการไป แล้วก็เลือกสถานที่ที่เราเล่นนะครับใส่อะไรไปก็ได้ แต่ใส่จริงไปดีกว่าฮะ ใส่ไปแล้วพอเรากดรับรางวัล ปรับเห็นไหมเราก็จะได้ของว่าดูว่าเราเล่นกี่วัน อันนี้ของผมเนี่ย เล่นมา เจ็ดร้อยสามสิบวัน โอ้โหเกือบเกือบตันมานี่แล้วก็เวลหกแปดนะก็ได้ของนี้ไปอันนี้ของรางวัลอย่างนี้เกิดใครมองไม่ชัดเดี๋ยวก็เอาลิงก์ไปดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ลิงก์ที่ผมให้ใต้ใต้ description นี้เป็นลิงก์ของแท้นะครับไม่ไม่เกรียนแน่นอน เพื่อป้องกันการโดนเกรียนครับ